สลับขึ้นลงเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกน้องออยแค่เดือนมันไม่ได้ นั่นหรอกเดี๋ยวพี่ซื้อแหละไม่ได้มีปัญหาหรอก ใช่ค่ะวันนั้นอาจจะขึ้นกัน หลายคนใช่ๆเพราะว่าคือพูดง่ายๆว่า เนี่ยอย่างเบาใจก็เคยขึ้นเหมือนกันเดี๋ยวเผลอๆบ่าวใจก็อยากขึ้นมาร่วมสนุกกับพวกเราเออเพราะว่าบางทีเขียนอยู่ข้างล่างนี่มันก็ยังไงยังไงอยู่นะเออถ้าเราอยู่ข้างบนมันก็เหมือนเรานั่งอยู่ในวงแบบ สนุกอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเออแม่นบ่เบาใจแต่ว่าเว้าซะง่ายๆว่าปีใหม่อันทางเมืองไทยก็อาจสิม่วนอยู่คือกันเนาะ หลุดไปแค่5ครับพี่สุโอ๊ย5ก็ได้อยู่แล้วเพราะว่าวันนั้นน่ะมันเขาเติมเกินไปตั้งว่าเกือบบ่แม่นบัก20พู้นบ่บัก10กว่ามั้ง แม่นบ่แม่นบ่ไอ้ไข่นุ้ย เพราะว่าตอนที่ยายไพบ่ทันมานั่น ตอนนั้นพี่กับพี่เขาก็พากันเติมให้จน มันแทบสิได้เป็นนายพันแล้ว แล้วยายไพมาอีกเป็น10กว่าหลัง ข่อยบ่แม่น ยายสุแม่นอิหยังแม่ยายห่านี่มาปากดีอีกแล้ว <laughs> ยายไข่นุ้ยเลามารายงานตัวแล้ว เลาบอกว่าเลาได้เป็นนายพันมันหลุดไปแค่5หลัง5หลังเลาก็ได้อยู่แล้วเพราะว่ามื้อนั้นอันไอ้เจ้ามารุ่นหมู่น่ะเจ้าไปเติมให้เลาตั้งว่าบ่แม่นบัก10กว่าหลังพู้นบ่ยาย เพราะว่าตอนนั้นพี่เขาเอาไปให้ก็เลาก็ได้เกือบพอแล้วแหม พี่เขาอีกก็ข้อยอีกตอนนั้นเออ ก็ข้อยคนถามว่าซั้นยายๆๆว่า ยายใด ถ้าเอิ้นยายนี่บ่แม่นข้อยแท้ๆเพราะว่าอั่นคุณหมอบ่เคยเอิ้นข้อยยาย พี่ บอลสวัสดีครับเอาอยู่ทางใดอีกน้อบัดทีนี้ ฮะ เอาข้อยมองข้ามพี่บอลไปติมองข้ามน้องบอลไปเหรออยู่ไหน ฮะ น้องบอลมาติ ข้อยคือบ่เห็นน้องบอล เบ้าใจ เออเบ้าใจน้องบอลอยู่ไสข้อยคือบ่เห็นน้องบอล ดีครับคุณยายไพ ดีใจนำดีใจนำไข่นุ้ยที่นี่ก็จะตั้ง หน้าตั้งตาหาหลักกิโลอย่างเดียวเจ้าเออ ยายๆๆ เจ้าเอิ้นเลาเจ้าบ่เว้าอิหยังมันสิรู้เรื่องกันบ่นี่คุณหมอ เออ เจ้าตาลายเนาะพี่สุ เอ้าแม่นอีหลีติบ่าวใจข่อยคือบ่เห็น อยู่ไสน้องบอลน้องบอลอยู่ไหนเดี๋ยวเลื่อนเข้าไปหากัน คือบ่เห็นน้องบอล เห็นแต่เป็นหนึ่ง แล้วก็ไข่นุ้ย เป็นหนึ่งน้องเมย์ อ่ะกับไข่นุ้ย โอ้ยเบาใจ เจ้าอย่าใส่ร้ายข่อยหลายเบาใจข่อยเอาขึ้นไปตั้งว่าบักยาวแล้วข่อยก็บ่เห็นมีไผดอกข่อยบ่เห็นมีนะเบาใจ เอ้า พี่วันสวัสดีค่ะพี่วัน สวัสดี มาดามสู่ทุกคนค่ะ บ่เห็นได้เบาใจข่อยบ่เห็นข่อยบ่เห็นอันน้องบอลข่อยเลื่อนขึ้นไปเบิ่งแต่ว่าบ่ไกลข่อยก็บ่เห็นว่าหั่นเจ้าอย่าหาว่าข่อยตาลายหลายโอ๊ยข่อยเพิ่งสิกิน โอ้ น้องบอลกับผมนี่ล่ะว่าซั่นอ๋อโอเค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  เฮ้อๆๆๆบ่รู้จักชื่อเจ้าเนาะคุณหมอ เจ้าชื่อบอนซั้นบ่คุณหมอ เพิ่งสิรู้เดะนี่ ฮะ อือฮึโอ๊ย เจ้าอย่าว่าข้อยหลายยาย ผู้ร้ายคือน้องบอนว่าซั้นว่านะ <laughs> เป็นหนึ่งบอก คุณเป็นหนึ่งสวัสดีค่ะ